สำนักงานชลประทานจังหวัดนำเสนอต่อไปครับผม
ขอนำเสนอ โครงการก่อสร้างฝายนะครับ ราษฎรจะได้ ใช้ประโยชน์จากน้ำในลำห้วยได้มากขึ้นนะครับ การทำการเกษตรนะครับ มีลำห้วยแห้งเนี่ยไหลผ่านนะครับ แต่ลำห้วยแห้งเนี่ยนะครับ เป็นลำห้วย4 ล้านบาทนะครับ นี่เป็นสภาพพื้นที่โดยทั่วๆไปนะ
ไปแล้วในสามภาคนะครับ คือในภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ภาค ใต้ในทางฝั่งอันดามันนะครับ ราชบุรีที่ลงมานี้นะครับ ก็ตามที่ท่านผู้ว่าราชการได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับ ว่าได้เสนอในนามของจังหวัดนะครับ ต้องขอบคุณท่านผู้ว่าราชการราชบุรีนะครับ ที่ได้ เล็งเห็นความสำคัญของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในการประกอบอาชีพทางการเกษตรกรรมนะครับ ตรงนี้ก็เห็นว่าการที่จะช่วยเหลือพี่น้องในส่วนนี้ได้ ก็คงไม่มีอะไรที่จะทำอย่างกักเก็บน้ำ อยากให้รถวิ่งผ่านได้ อันนี้ต้องระมัดระวัง ระมัดระวังนะ
ไปดูจุดที่จะสร้างฝายเสร็จแล้วท่านก็จะมารับมอบของที่ระลึกจาก
คนดีกว่า
ของที่ระลึกจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีท่านชวนชื่น บุญญานุสาสน์นะครับในช่วงนี้ท่านก็คงพร้อมแล้วนะก็ขอกราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการ
ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดราชบุรี ท่านบุญยิ่ง ประจำจังหวัด ราชบุรี ท่านสมาชิก แต่เมื่อวานนี้ปัญหาทางภาคตะวันออกก็ในเรื่องของผลไม้ก็มีปัญหาอยู่ เพราะมันเป็นช่วงกระจุก เรามาเริ่มกันตั้งแต่ต้นผมก็เชื่อมั่นว่าต่อไปเมื่อเราสร้างเสร็จตรงนี้การใช้
มาทางนู้นครับอ่างอยู่ทางนู้น
อ่างอยู่ด้านบน งบที่ให้มาค่ะ ไม่ทราบว่ามันน่าจะพอเหมาะพอควรหรือว่ายังไงคะ
ครับสำหรับโครงการที่จะสร้างฝายในลำห้วยแห้งอันนี้นะครับ ทางจังหวัดได้ประมาณการไปเนี่ยวงเงินประมาณ 40 ล้านบาท 40 ล้านบาทเนี่ยทำใน 4 เรื่องด้วยกัน
ค่ะ
ฝายมีทั้งหมด 4 แห่งนะครับ
ค่ะ
ที่หมู่ 4 หมู่ 11 หมู่ 12 และหมู่ 15 นะครับ นอกจากสร้างฝายแล้วเนี่ยนะก็ยังขุดลอกนะหน้าฝายเพื่อจะกักเก็บน้ำเอาไว้นะครับสำหรับรายละเอียดเรื่องงบมากน้อยเพียงพอหรือไม่นะครับ เพราะว่าอาการที่จะเสนองบไปเนี่ยจังหวัดเนี่ยเขาได้ประมาณการในเบื้องต้นแล้วว่าแต่ละแห่งนี้ราคาเท่าไหร่ ซึ่งเมื่ออนุมัติแล้วเนี่ยสำนักงบประมาณก็จะดูในรายละเอียดต่อไปในเรื่องงบประมาณผมคิดว่างบประมาณเนี่ยประเด็นงบประมาณเนี่ยคงไม่ใช่ประเด็นที่จะเป็นปัญหานะครับ เพราะว่าในการที่ครม.สัญจร ลงในแต่ละพื้นที่เนี่ยก็มีกรอบวงเงินให้จังหวัดอยู่แล้วนะครับว่าจังหวัดละประมาณ100 ล้านบาทนะโดยประมาณนะครับ ซึ่งจังหวัดจะมาดูว่าในแต่ละเรื่องของจังหวัดที่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนในเรื่องอะไรนะครับ ซึ่งในจังหวัดราชบุรีเองก็ได้มองแล้วว่าเนื่องจากว่าพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเราอยู่ในภาคการเกษตรเพราะฉะนั้นก็มุ่งไปในเรื่องของแหล่งน้ำนะครับ
หลังจากที่มาดูพื้นที่แล้วเนี่ยมีอะไรพอที่จะเสริมให้บ้างไหมคะ
ครับในสิ่ง ที่จะดูในเรื่องนี้ครับก็สิ่งที่เป็นห่วงก็หมายความว่า หลังจากที่เราได้สร้างเสร็จแล้วนะเมื่อสร้างเสร็จแล้วตรงนี้เราก็ต้องถ่ายโอนกลับคืนไปให้องค์กรปกครองท้องถิ่นก็คือเทศบาลตำบลทุ่งหลวงจะเป็นผู้ดูแลบำรุงรักษานะเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ต่อไปนะครับ จากนั้นแล้วนะครับการใช้ประโยชน์จาก ฝายหรือที่เราได้ทำการขุดลอกไปแล้วนะครับ อยากให้พี่น้อง ประชาชนผู้ใช้น้ำเนี่ยได้รวมตัวกันเป็นกลุ่มนะเพื่อที่จะนำน้ำเนี่ยไปใช้ประโยชน์ให้เต็มที่นะในรายการที่ตรงนี้ เมื่อเรารวมกลุ่มกันเสร็จแล้วนะครับ ผมคิดว่าสิ่งที่จะเข้ามาต่อไปดำเนินการนะครับ คือในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีหลายหน่วยงานนะก็มาดูว่าเราจะเพิ่มเติมในอาชีพเนี่ยอย่างไร หรือจะ เมื่อเรารวมกลุ่มกันแล้วนะก็อยากเห็นการที่จะทำงานบูรณาการในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้ามาในพื้นที่ ไม่ว่าในเรื่องของกรมส่งเสริมการเกษตรหรือกรมที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ก็จะเข้ามาดูในโอกาสต่อไปครับ